มาดูปลาอีกท่านผู้ชม วันนั้นปลาเยอะเลย หาเจอไหม
การเที่ยววันยังมาท่านได้กินเขา
เนี่ยดูสิ บริเวณกันเตรียงนะเนี่ย วันนั้นเจอปลาตรงนี้แหละ ปลาทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดินดูก่อน ปลาทั้งนั้นแหละ โอ้โห
เยอะอยู่ด้วยนะครับวันนี้เราจะพามาชม วันนี้นะครับที่วันนี้เราจะมาตามหาฝูง ลูกปลาลูกคอกนะครับวันก่อน
ไงโอ้ยตัว ขนลุกเลยน่ะ ปลาสองครอกท่านผู้ชม โอ้ปลา นี่ดูสิ โอ้ ปลา สองครอกเลย นี่ครอกหนึ่งเห็นไหม โอ้ฝูงใหญ่ฝูงเยอะ ปลาเป็นหมื่นๆตัวเลยนะตรงนี้นะเป็นแหล่งปลา โอ้ มาดูสิ เยอะจริงๆ มีอยู่สองกลุ่ม เนี่ยเห็นไหม โอ้โหปลา เป็นฝูงเลย เห็นไหมน่ะ มันพาลูกไป เป็นครอกครอกเลยท่านผู้ชม โอ้ปลาตัวใหญ่ๆเป็นฝูงเลย ปลาลูกปลาเป็นครอกเลย สองกลุ่ม ฝูงใหญ่มหึมามากเลยดูสิ แต่มันอยู่ในกลางลำน้ำนะมันไม่ยอมมาเข้าตะลิ่งอย่างเมื่อวานเมื่อวานก่อนเนี่ยมันจะเข้ามาบริเวณเลาะตะลิ่ง มัน ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ปลา โอ้ย เป็นฝูงทั้งสองฝูงใหญ่เยอะจริงๆท่านผู้ชม เป็นหนองกุดกันเตรียงนั่นเองนะครับดูสิ น้ำสะอาดน้ำลึก ลึกมากทีเดียว ปลาค่อนข้างจะเยอะนะ กุดน้ำหนองนี้นะครับ เยอะจริงๆ ปลาก็ดูสิ ปลาทั้งนั้นเลย เพราะมันไม่มีคนมารบกวน มันก็เลยขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว อันนี้ถ่ายจากมุมสูงลงไปนะท่านผู้ชม โอ้ยน้ำลึก มองเห็นตัวปลาเลยนะ เป็นกลุ่มเลย ปลาทั้งนั้น ปลา ดูสิ มันไม่ยอมเข้าตะลิ่งเข้าฝั่ง นี่คือบริเวณ อีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชม มุมอีกมุมหนึ่ง โอ้น้ำ ฝั่งนี้ข้าวงามงาม น้ำเต็มหมดเลย มันอยู่ไกลมากนะอยู่มุมนู้นน่ะ มันย้ายไปทางนู้นแล้วล่ะ ปลาใหญ่ปลาฝูงใหญ่ มันมีสองครอกนะครับ อีกครอกหาไม่เจอนั่นตรงนู้นน่ะ โอ้ปลา เป็นแหล่งน้ำปลาที่เยอะที่สุด ดูสิ ทั้งนั้นเลย ท่านผู้ชมดูปลาสิ เป็นหมื่นๆตัวเลย นี่ โอ้ย นี่ ปลาดูสิ เป็นหมื่นๆตัวเลยเนี่ยดูสิ โอ้ย เยอะมากเลยดูสิ ดูสิเป็นฝูงเลย เป็นหมื่นๆตัวเลยเนี่ย เห็นไหม แต่แม่มันอยู่อยู่ไหนไม่รู้ เนี่ยดูสิ เยอะมากเลย เป็นหมื่นๆตัวเลยนะเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย ดูสิ เป็นหมื่นๆตัวเลยนะเนี่ย ไปแล้ว โอ้โห เยอะจริงๆ ไปแล้ว เนี่ยดูสิ มันก็ไปเป็นกลุ่ม เป็นฝูงเลย มาแล้วนู่น ปลาทั้งนั้นเลย